ดวงรายวัน วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามสูง ภาระหน้าที่ต่างๆ อาจถาโถมเข้ามา แต่คุณมีความแข็งแกร่งพอที่จะรับมือได้ อาจรู้สึกแบกโลกไว้คนเดียว แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าในระยะยาว เป็นวันแห่งการสะสางปัญหาเก่าๆ การงาน งานหนัก งานหิน ปัญหาอุปสรรคจุกจิกมีเข้ามาให้แก้ไม่เว้นแต่ละวัน ต้องอาศัยความรอบคอบและความรับผิดชอบสูง ระวังความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือถูกตำหนิในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่หากผ่านพ้นไปได้ ผลงานจะเป็นที่ประจักษ์ การเงิน การเงินค่อนข้างตึงมือ รายรับคงที่ แต่รายจ่ายฉุกเฉินอาจเกิดขึ้นได้ ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างเคร่งครัด ไม่ควรให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เพราะจะไม่ได้คืน โชคลาภยังไม่เด่นชัด เน้นการหาเงินจากน้ำพักน้ำแรง ความรัก คนโสด ยังไม่ค่อยมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่ หรือคนที่เข้ามาอาจมีตำหนิ เป็นพ่อม่ายม่าม่ายหรืออายุมากกว่าเยอะ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จืดชืด เย็นชา ต่างคนต่างอยู่ หรือมีความตึงเครียดใส่กัน ควรหันหน้าคุยกันดีๆ อย่าเก็บกดปัญหาไว้ สุขภาพ ระวังโรคกระดูก ปวดหลัง ปวดเข่า ปวดฟัน หรือโรคผิวหนังเรื้อรัง ความเครียดสะสมทำให้นอนไม่หลับ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความวิตกกังวล คิดมาก ย้ำคิดย้ำทำ และการมองโลกในแง่ร้ายเกินไป จะทำให้จิตใจห่อเหี่ยว คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข จิตใจ หาเวลาผ่อนคลาย ปล่อยวางภาระที่แบกไว้บ้าง การงาน ทำทีละอย่าง อย่าจับปลาสองมือ ข้อดีข้อเด่น อดทน หนักแน่น มีความรับผิดชอบสูง ข้อด้อย เก็บกด เครียดง่าย ช่างจดจำความแค้น สิ่งที่ควรทำ กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด ไหว้พระปางนาคปรก สิ่งที่ไม่ควรทำ ซื้อของเก่าเข้าบ้าน ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้ เลขนำโชค เจ็ด ศูนย์ แปด การทำบุญแก้เคล็ด บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือทำบุญลงศพเพื่อสะเดาะเคราะห์